ตัวช่วยให้ขาสบาย เดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่เมื่อย ถุงน่องเส้นเลือดขอด Dynamic ไอเทมติดกระเป๋าที่นักเดินทางทุกคนต้องมี ไม่ว่าจะนั่งเครื่องบิน รถยนต์ หรือรถไฟ ล้วนทำให้ขาของเราเสี่ยงที่จะเกิดอาการเส้นเลือดขอด ซึ่งในระยะยาวอาจส่งผลทำให้เกิดอาการขาปวดขาบวม อีกทั้งยังอาจรุกรามเป็นแผลเรื้อรังที่ขาทำให้ไม่สามารถเดินทางได้โดยปกติ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าเรามีไอเทมเด็ดสำหรับนักเดินทาง อย่างถุงน่องเส้นเลือดขอด Dynamic ถุงน่องเกรดการแพทย์ ออกแบบมาเพื่อให้ขาของท่านสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย ไร้กังวล ตัวถุงน่องผลิตจากเนื้อผ้าอิลาสตินผสมโพลีอาไมด์ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดอาการขาบวม และป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเส้นเลือดขอดอย่างตรงจุด ใช้งานได้ง่ายๆ เพียงแค่ท่านสวมใส่ระหว่างการเดินทางที่ต้องนั่งเป็นเวลานานๆ เท่านี้ก็จะช่วยให้ขาของท่านเบาสบายขึ้น อย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นมาดูแลตัวเองง่ายๆ อย่าลืมพกถุงน่องคู่ใจ เพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายและปลอดภัยกันนะคะ เริ่มดูแลขาของท่านได้ตั้งแต่วันนี้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโทร 093-616-2888 ค่ะ